กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านดงพุงเนาะ ไปหาน้องสายไหมก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพ่อเพิ่นโทรมาหาบ่าวเตียงว่า ดินเข้าแล้วว่าซั่นดินที่มาถมเฮือนเราแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นก็ กำลังเอาเข้าอยู่ว่าซั่นบ่เตียงจักสิไปทันบ่ทันพี่น้องเอ้ยบ้านก็ไกลกันเติบอยู่เนาะ เพื่อไปฮอดจักว่าสิเข้าแล้วแล้วบ่จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่เตียงสิเอาเงินเข้าไปจ่ายค่าอันน่ะ ดินเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาดินเข้าถมเนาะเพราะว่ามันก่อแอวเทคานแล้วก็เอาดินเข้าถมไว้จัง ดำเนินการต่อไปอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นทีละ step step เนาะก็รอบนี้ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีฝากมาผ่านช่องทางเอ้ยบุญบรรณาหรือว่าสาวบุญบรรณาแหละจำนวน2ล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเงินบาทก็ประมาณ 4,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่ามูลค่ามันนี่เท่าใดบ่เตียงก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งพร้อมๆกันบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เงิน2ล้านกีบเงิน 4,000 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็โอ้โต บ่ทันพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาใส่เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ทั้งบ่าวบุญบ่าวจันทร์ก็มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้สามก๊กบ่มื้อนี้
เลยสบายดีคนละก๊กมื้อนี้
เด้อ คนละก๊กบ่
คนละก๊ก
อ๋อสามก๊กแต่ว่าคนละแนว
บ่แม่น คนละแนว
อ๋อ
อันนั้นแนวสามเคย
เจ้าอันนั้นสามเคยอันนั้นสามก๊กแนวเดียวอ่ะนะ
แนวเดียว
เจ้านี่ยังแค่เจ้าน่ะ
อันนี้
เอาบ่สบายดีบ่
สาม
สบายด
ก๊กมากระเสีกเนี่ยมากระทัน ก๊กยังเจ้าน่ะแต่บ่จันก๊กยัง
กบขามเตี้ย
ก๊
<laughs> ขามข้อเดียว
กขามป้อมบ่
ขามข้อเดียว
อันนั้นเริ่มความชูโง่
ขามสูงอะไร
อ๋ออันนั้นน่ะ
ขาม
ก๊กกล้วยหยวกกล้วยบ่
กกหมาก
บ่บุญนี่ก๊กอันน่ะ ก๊กยังเจ้า
ฮะ
กกหมากแดงดำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้หมู่นะมีแต่แนวแปลกๆลงเพิ่นน่ะ
<laughs>
เลย
เดี๋ยวก็รถเพิ่นเอาเข้าศูนย์
เนาะ
เข้าศูนย์ บำบัดอีกแล้ว
บำบัดกับศูนย์บำบัดอีกแล้ว
เป็นหยังอีก
จักเพิ่นว่าอีหยังมันแตกอันว่าอันบ่องเผาที่ว่าอันมันหมุน
เผาบนจับเบรก
ซื้อไม่ซะ
เนาะจับเบรก
ซื้อในไหนข่อยก็บ่มีเงิน
เดี๋ยวคอยจะไปขายน้ำให้ยืม <laughs> เอาบ่ ขายน้ำมุนน้ำ
แต่
ก็เลยขอติดมานำมื้อนี้สามก๊กเลย
วังก่อน ตอนแรกเนี่ยจังเมื่อเอารถ
แม่น
แม่น
โอ้แล้วอยู่บ่
แจ้งมาแล้ว เพิ่นว่าแจ้งราคามาแล้ว ประมาณ700,000ปลาย
700,000 กีบ
แม่น
อ๋อประมาณ 2,000 บาทเนาะ
โดย
โดย
ของน้อยๆเองดอกเพิ่นว่า
เมื่อนี่ก็ กลับเมื่อเอา
ก็มือเอา
โอ้จังได้มาติดรถมานำบัดนี้เนาะ
แม่น
เอาซั่นเดี๋ยวเข้าไปทักทาย
โดย
ทางอัน ลูกสาวหล่าก่อนสบายดี ลูกสาวหล่าสบายดีอ้ายสบายดี
เอาใหม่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 สบายดีเอาใหม่เอางาม
เอางามๆเลยเฮ้ย
ยืนดีๆยืนดีๆ
สบายดี
เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไป
เอา
โดย
ยืนดีๆ
เอาบ่าวหยวกกล้วยสบายดีนี่ สบาย <laughs> ได้ซื้อแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปถามกับบ่าวจันทร์บ่บุญก็ฮู้ดอกเนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกับน้องลูกสาวหล่าก่อนเด้อ อามาตอนไหนอ้ายนี่มาบ่ทันซ้ำมัวแต่เล่นทรีมา
8 โมง
โอ
ก็บอ้กว่านี่บอกเจ้าอยู่
บอกอันน่ะเพิ่นโทรไปนั่นเฮาพอดีอยู่เฮือนกำลังหากระตื่นเข้าอาบน้ำพี่น้องเอ้ยก็ได้บ่ได้ยินเฮาคือเฮาโทรมารับบ่ได้บ่โทรศัพท์
หับบ่เป็นหับมันบ่หับนำ
รับบ่เป็น <laughs> มันรับมันบ่รับนำโอ้ช่างเว้าแท้
จ้ำใส่ โลก็บ่โล
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเด้อ
แล้วว่าถามเบาตรงมีอย่างใหญ่หับได้วะเราว่าให้ตูดไปบ่
แม่นรูดเอารูดเอาเอาหนีบใส่อีหล่าเพิ่นอยากได้มักระเบิด
โอ้ นี่จ้ำสามเทื่อโลก็บ่โลนำมันเลย
<laughs> ถึงพอโทรมาคือบ่รับเด้ว่ะรับบ่เป็น
หับบ่เป็น จ้ำอยู่เขียวๆน่ะจ้ำมันหักบ่โลนำซื่อๆอยู่
โดยจักรถอันนี้ทั้งเบิดนี่
15รถ คอสิเอา ลงหันมันรถเขาลงบ่ได้เด้
อ๋อ
เขาเลยเอาลงหันนำเพิ่นว่า อาจารย์ก็12รถปลาอยู่นี่
มันโลม
บ่แล้วมันชันเนาะ
โอ้มันชัน
แต่หันยังเปลี่ยนยูเฟอร์ผู้มาดันเนี่ยครับลง
อ๋อ
พวกยูเฟอร์ครับเอาลงบ่เอาลงบ่หาลง
ว่าเตียงจะซื้อรถใหม่บ่
ฮะ
จะซื้อรถใหม่บ่
แม่นก็ซื้อรถใหม่ <laughs> จะกินแล้วข้าวมื้อนี้ จะกินแล้วข้าว
ยัง
ยัง
กินกับตำกระปุ่นแล้วยัง
อันนี้เพิ่นเอาขึ้นให้เรียบร้อยบ่อันนี้
เรียบร้อย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้เหยียบให้เรียบร้อยเนาะรถ
ท่านบ่ใช้ทาง12รถ13รถก็พอ
ละ200,000เป็นเงินจักล้านบัดนี้อ้าย
3 ล้าน
3 ล้านโอ้บัดนี้พี่น้องเอ้ยมีงบ2 ล้านเกินงบล้านหนึ่งแหละ
ลูกพ่อแล้ว
<laughs> เสี่ยวมาจะใช้ลูกสลาบัดนี้ มีบ่เป็ดไก่เจ้าไปขายมา
บ่มีเด้
หมูมี
มีแต่งัว
อ้าวมีแต่หมูหันได้อยู่ดอกฉัน ขายตืมกันเด้อ เงินข่อยมี2 ล้านหนึ่ง เนาะ <laughs> เพิ่นมาจากโมงไอ้
ประมาณ8 โมงนี่แหละ
อ๋อ
10 โมงครึ่งก็แล้ว
10 โมงครึ่งพอดีบ่เตียงหากออกแต่บ้านแล้วพอดีพี่น้องเอ้ย
หญ้าแมว
อันนี้เปิดน้ำใส่บ่นี่
เปิดหน้าบ่พอซ้ำแล้ว
น้ำเบิด โอ้ยน้ำก็ได้โพดโพเนาะ
ขอบใจ
ซ้อมใจเอา โอ้ดินเฮคักอันนี้ใช้ทางเข้าบ้านเด้เนาะ คือสิคักพี่น้องเอ้ย คัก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 
คือค่ะ
งามงามพี่น้องเอ้ยดินอันนี้ดินเฮเนาะ มันสั้นอีหลีน่ะเนาะ
ท่าน
โอ้ถ้ามีเงินยังว่า เทออกไปฮอดพุ่นโลดพี่น้องเอ้ยสั้นก็ได้
นี่ก็ต้องได้ใส่ท่อครับบ่มีท่อ
ก็ได้ว่าเจ้าชื่อ
ใส่ท่อพร้อมแม่น
กับอีแต่ว่าเกือบโบบนะ
ฮะ
ใส่เกือบ
ฮะ อะไรก็
แต่ว่าจะใส่เกือบโบบใหม่จะคือใส่อันนี้
ข่อยบ่มีเงินน่ะข่อยเกือบขาดแหละ
ฮะ เกือบขาดอีกแล้ว
<laughs> เอานี่เอาอันนี้กินเนี่ยเอา
ขอบใจเด้อ
เจ้ากินข้าวกับหยังมื้อนี้ล่ะก็ชื่อชิ้นหมูโลนึงมาฝากเจ้ากับปลาทูโลนึง
ขอบใจเด้อ
กับลาบไก่อ่ะกับขนมอ่ะ
ขอบใจ
นี่นี่จับนี่หิวได้บ่
คือได้
ไปให้พ่อไปไว้ก่อนไป
นั่งตรงนี้
ไปเมียนตู้เย็นก็ได้
อยู่ดีๆเนี่ย
ไปใส่มือเฮือนบ่ใช่ไป
ไป
ไปเนาะ พี่น้องเอ้ยเจ้าของอันนั้นเพิ่นได้อ้าย
เจ้า
ขายเพิ่นเมื่อ
เมื่อแหละ
ลงจะพัง
ฉันเฮาสิฝากไว้นำเจ้าได้เสียเด้อ
ได้คือกันค่อยหาบ่มีโทรมาบ่ทันซ้ำ
โอ้
เมื่ออย่าง
กลับก่อนเลย โดยบ่เป็นหยังเดี๋ยวอันน่ะเดี๋ยวไปเตียง โอ้
เจ้าอยู่บางยา
บ่
เจ้าบ่ทันได้หับ มีดอกเบอร์เจ้าบ่หับ
โอ้คำโทรทั้งเบอร์นี่ปู้ หลายเบอร์ขนาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้รับเนาะ เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยขี้ดินเข้า ป้าโธ่เน้นอับ
มือเฮือนป้าปอ
ฮะจากมือเฮือนใช่นี่เฮือนเจ้าอยู่นี่
เฮือนอยู่นี่
นี่เฮือนเจ้า เฮือนเจ้าแล้วอันนี้
ใส่เฮ็ดเวียกอยู่นี่เมื่อพุ่น ที่นอนพุ่นบ่อยู่บ่หลัง
อยู่
เนาะ ทางพ่อน้องสายไหมเพิ่นกำลังส่วนขึ้นต่อเติมอยู่เนาะแปลงให้มัน
งามเนาะอาจารย์เนาะ
มันงามบาดนี้พี่น้อง
ดินนี่ใส่ทางเข้าบ้านคักได้อข่อยว่า
โดยแต่เสียอย่างเดียวว่าเตียงไงอ่านทางอ้ายเพิ่นว่า น้ำ
น้ำ
เบิดไว้
น้ำเบิด
เป่งบ่ฮอดห้องทางหนึงว่าซั่นเบิดเลย
โอ้คือว่าจังซั่น
นี่แล้วเป่งเมื่อกี้นี่
แต่เก่าได้ใช่
คือกัน
แต่เก่าคือกันนี่
ซ้อมใจเอานี่แหละ
ซ้อมใจ
คุยหนึ่งสอง
จักสิใจขาดมื้อใดนะบ่ได้กันเนาะ
สามสเป่ง
เป่งคุยหนึงนี่สามเทื่อเป่ง สิแม่นถึกบ่เส้นบ่ถึกเส้นเลือดมันคือเราเว้านั่นแหละ เนาะ
แบบนี้ก็มีอันนี้เนาะ
แม่นมันก็ซึ่งสิใช้เวลาล้นเติบแล้วซะเนาะเพื่อสิมาให้มันแน่นนี่ เพราะว่าถ้าเขาเป่งเข้าเรื่อยๆนี่มันก็สิง่ายอยู่ อันนี้เป่งน้อยเดียวเบิดเลยเนาะน้ำ
เป็นได้เนาะมันเป็นไปซี่ตลอดบ่
นอนเจ้าเด้
ตลอด
อ๋อ
เป่งเมื่อกี้นี่แตกยากเลยข้าเดียวเนาะเบิดแล้ว
นอนเจ้าเด้
เบิดเลย
ปุ้มนะ
หากย่านใดพี่น้องก็เป่งให้มันเคาะหลายเนาะ
เขาพักที่นี่เป็นได้ยุ่งเท้าตรงไปออยเอาน่ะ
ได้อ้อยเอา
ต้องห้องน้ำออยเอาแล้วเป็นอย่างนี้
ไอขีดเด้
บ่ได้ให้อันช่างเพิ่นมาเบิ่งบ่
เนาะมันจะว่ามันเป็นน้ำวาวน้ำไปจักเป็นน้ำนั่นไปจัก
เราไปใส่ เราไปใส่เลย
น้ำเบิดไวว่าซั่นพี่น้อง
หรือว่าอยู่บ้านนี่อยากอึดน้ำบ่
เราจะปีแหละ
แถวนี้บ่มีน้ำนี่
อ๋ออึดน้ำอึดน้ำ
แม่นแล้วพี่น้อง
อ้วก
เพราะว่าเส้นมัน
โดย
จุ่มจุ่มจุ่ม
บ่แม่นเส้นน้ำเนาะ
เด้อเดี๋ยวนี้พ่อจะไปอ้อยน้ำใหม่ อ้อยน้ำเป่งของมึง
เป่งๆอยู่เนาะ
เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่าเอาดินเข้านี่ก็3 ล้านว่าซั่น งบบ่เตียงทั้งเอ้ยบุญมานาผู้ใหญ่เพิ่นมอบมาผ่านด้วยบุญมี2
3 ล้าน
ล้านหนึ่งตอนนี้
โอ
อาจารย์เด้
้
คนยัง
ให้น้องสายไหมไปหาขายข้าวมาอยู่
เจ้ามี2 ล้านบ่
แม่น
เอ้าก็ผู้ดีแล้วซั่นข่อยมีล้านหนึ่ง
บ่
<laughs>
มีล้านหนึ่ง
แม่น
ผู้ใหญ่พามาถมดินนี่บ่
แม่นพี่น้องเอ้ย้โอ
โอ คักแล้วซั่นเนาะ
้ก็พอดีแล้วซั่นนี่เนาะ
โอ
โอ้้เพิ่น
เอาคือซะแบบนี้
แม่นพอดีมีแม่สมศรีเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยพุ่นแหละ เพิ่นฝากมาให้ 2,000 บาท
โดยเพราะว่าบ่เตียงก็ตามเพิ่นเว้าตะกี้ว่าหลังละ300กว่าบาทหั้นนะ
ตีเป็นเงิน โดย
พอไล่เบิ่งแล้วผัด
บัดนี้มันแพงพี่น้องเอ้ย
บ่ประมาณ10รถว่า10รถก็3,000กว่าบาทเนาะเป็นเงินกีบก็ประมาณ2 ล้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะบัดนี้น่ะบ่แม่น
บ่แม่นอันนี้ว่า
15
15รถเนาะ
หลังละ200,000บาท พอดี3 ล้านได้ 15รถ
พอดี พี่น้องเอ้ยเนาะว่าจันมี1 ล้าน
โอ้ดีใจแล้วใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้นี่น้ำเพิ่
รอดตายแล้วบัดนี้
นพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งเนาะมันสิหึงส่ำใดเนาะ
น้ำ
แป๊บเดียว เราว่าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบสไตล์บ่แฮงก็ได้มั้ย
ได้กัน
เพราะว่ามันอยากแฮงเนี่ย
แห้งแต่มันอยากกัดไว้เนาะ
แม่นอยากตัดเฮ็ดแบบพอได้พอดี
เพ่งให้มันซึม
แม่นไปสไตล์เรื่อยๆหั้นนะ คือรถขายโอ่งนี่แหละ
<laughs>
แบบนี้มันแบบแพ้ได้ครับพวก
บ่แพ้ได้อ้าย
มันดันให้น้ำบ่
บ่นี่นี่
ลองเพ่งเบิ่งเนาะ
เอ๊ะอยู่ทำนี่
นี่นี่ มันสิได้ต่อเนื่องหั้นนะ
มันต้อง
น้ำมันต้องทันกัน
มาตลอดได้พอได้กะ
โอ้ยน้ำเต้น
หอยกินอีกแล้วเนาะ
น้ำเต้น
<laughs> หอยมาแล้ว
ว้าว
ต้องไปอ้อยเอาน้ำกะ
น้ำเต้น
อ้อยเอาน้ำแต่เนาะแต่เชื่อ
น้ำเต้นมือ
ฮะ
สบายดี
น้ำเต้นเลย
เอาสบายดี มาบุญเลยโอ้ย
บ่
เนาะ
เรื่องน้ำ
มาเบิ่งน้ำได้ดินสงกรานต์ทั้งคักแค่นี้
บ่พอเล่นเนาะนี่นะ
เพราะเป็นดินดากเนาะเราต้อง
มันหน่อยโพด
นี่เขามีแบบนี้
มาน้ำพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย
นี่มามีใส่
แม่นแม่น
มันบ่แม่นดินทรายคือเฮือนนอกทงเพิ่นเนาะ
ตัวนี้นี่
ถ้าดินทรายบ่ได้มาเนาะ
ด้วย
ดินเฮนี่คักอยู่เด้นี่
เติม
คักอยู่
เอาใส่ทางนี่
น้ำ
ต้องใช้เวลาล้นเติบพี่น้องเอ้ยมาน้ำมา
ก็บ่เป็นหยังดอกเพื่อ สิขึ้นโครงหลังคอกหลังคาเนาะ
เอาละส่วนนั่นก่อนเนาะพอดีแหละ
แม่น
สร้างเหยียบไปเหยียบมาแน่น
แม่นเหยียบเพราะว่ามาก่อหรือว่าขึ้นหลังคาก่อหอบนี่ก็ยังบ่ได้เทอันเทพื้นเนาะ
แม่
แล้วขั้นตอนสุดท้ายพุ่นจังเทพื้นพี่น้องมันก็เพื่อฮอดพุ่นก็มื้อละทางมื้อละไรก็แน่นนั่นล่ะ
โดย
แต่ว่ามันสิยุบอยู่บ่นี่เนาะ
ยุบอยู่
ยุบอยู่เนาะ ว่าโอ้โอ้ รถเพิ่นเหยียบแน่นเติบหั้นนะ
รถก็เหยียบ
มันบ่อยากแน่นแต่อยู่นี่แหละ เพราะว่าเขาบ่ได้เหยียบเด้อันนั้นเพิ่นดันมาดันมาเหยียบดันมาเหยียบ
อืม
แม่น
เพราะว่าถ้าคือเพื่อนบ่เตียงนี่ ตัวได้ตักออก <laughs> มันเหลือผู้ยก <laughs> ชวนออกบัดนี้
มันสูงโพดเนาะ
แม่นสูงเกินนี่
ฟังเบิ่งอันนี้เนาะฟังเบิ่งว่ามันสิยกน้อยหลายจังได
อื
ยกอยู่ถ้าเปิดน้ำใช้ได้นะยก
ฝนก็บ่ตกบ่จังว่าจักสองมื้อ
ฮะ
ฝนก็บ่ตกบ่จักสองมื้อว่ะ
มันก็ยามหน้าแล้วน่ะเนาะ
ยามนี้เนาะพี่น้อง ยามนี้บ่อยากมีฝนดอกพี่น้อง
โดยไปซะเมื่อเฮือนผู้ปะเมื่อนั่งโต๊ะนั่งตั้งผู้สิเอาเงินมอบให้อ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วบ่จันโอ้มาพอดีรอดตายพอดีพี่น้อง <laughs> บัดสิตายน้ำลายปอดออกนะว่าอะไรกัน <laughs> ประมาณนั้นโดดเนาะ
คุยใหม่ก่อน ถ้าบ่ทุยบ่ได้มันเนาะ
นั่งระดับจนเข่าขี้เมี่ยงนะว่าอะไรกันเนาะ โอ้นี่แหละใดกะ ตั้งแต่กะจักปีไอ้นี่ ใดนี่จักปีนี่
เต้ใช่น่ะ
อืม
ปี20กว่าปีแล้วมั้ง
10 กว่าปี
แม่น
คือทนคักทนนี่แท้
คนหลายเติบ
เนาะ
นี่น้ำอ้อยก็ได้
นี่น้ำอ้อยเอา
หาอ้อย
อ้อยเอาให้กว่าอ้อยเมียนะว่าอะไรกันเนาะ <laughs> คล้ายๆว่าเมียงอนเมียหยังอ้อยเอานะว่าอะไรกัน เออ
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ห่มลิ้นเย็นอ๋อหมกม่วงอีหล่าใกล้จะได้จ้ำแจ่วแล้วนี่
ใกล้แล้วพี่น้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ช่วงสร้างมานะนี่
อืมแม่นแม่น
ดีแล้วแหละนี่
หมอกใหญ่หนึ่งบัดเนาะ
อืม มาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะเอาเงิน มอบให้อ้ายเพิ่น <coughs> ไว้จ่ายค่าดินค่าดอนก่อน ไปที่ละ step ไปที่ละขั้นตอนเนาะ เพราะว่า ทางเฮือนน้องสายไหมนี่แม่นแบบคล้ายๆเฮือนน้องทง สมทบพี่น้องเอ้ย
สมทบกันคนละเล็ก
สมทบคนละเล็กคนละน้อย คือหมดนี่แหละเนาะ จับมาคนละอันยังอันคนอะไรหามไปก็ พอเองมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าจ่ายเป็นเงินกีบบ่
กินเด้อ
เงินกีบ
โดย
โดย
เอาแต่พอดีว่าจันก็1 ล้านพอดีเนาะ
โดยเงินกีบและเราว่า3 ล้านเนาะ
โอเคพี่น้อง ว่าจันก็2,000 บาทนี่ก็ตีไป1 ล้านพอดีเนาะ
แต่ว่าเอาจริงๆมันก็บ่ฮอดหรอก
เอาให้โลดเนาะ
โดยกันนะ
หักเปอร์เซ็นต์ก็ว่าจันก็บ่ได้คิดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นประมาณ900,000ปลายนี่แหละ
เนาะ
แม่นธรรมเนียม
เพิ่นฝากมาให้2,000ก็
ฮะ
เอาตรงนั้นเลยพี่น้อง
แซ่บๆป้อนอีก
ว่าเตียงมีอยู่2 ล้านเนาะ
2 ล้าน
อันนี้เป็นเงินของแม่ป้าสมศรีเด้อ
โอ้
เพิ่นอยู่ทางไทยพี่น้องเอ้ย
โดยขอบคุญ
ช่วยน้องสายไหมเพิ่นว่าซั่นเนาะเป็นดินเด้อว่าซั่น
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเอ้าขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ป้าสมศรีด้วยฮะ
ขอบคุณยายเด้อไอ้ป้าคุณเชฟ
โดย
เอาใหม่เอาใหม่เอาเว้าแบบนี้
บ่เอาแล้วเอา
บ่เอาอันเคี่ยวขนมเบิดก่อน
เว้าตั้งใจเลย
บ่เว้านี่บ่ผ่านเลย บ่ผ่านเลย
บ่ผ่านได้บ่ผ่านได้แบบนี้ได้
นี
แม่ป้าสมศรีเด้อ
่
จับใจเด้อแม่ป้าสมศรีพาเงินให้น้องจะมาเฮ็ดเฮือนยามๆสาธุให้ร่ำให้รวยโชคให้มาสา
เอ้ยยังยาวๆบัด
ยาวยาว
ฮะ
พังพ่อสิพาเว้ายกมือ
โดย อันนี้เพิ่นมอบให้อันซื้อดินเข้าเฮือนเจ้าเด้อ
จูเจ้า
แม่นแม่น เอาใหม่ด้วยให้พ่อพาเว้าด้วยให้พ่อพาเว้าด้วย
เอามา พัง
โดย
ยกมือ ขอบบุญขอบคุณเด้อ
จำนวนเงิน 1 ล้านเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
แม่สมศรี
แม่สมศรี
ที่ฝากเงิน
โดย
ฝากเงิน
มาให้บ่าวจัน
บ่าวจัน
โดย
ซื้อดินเขาเฮือน
ซื้อดินเขาเฮือน
โดย
ให้น้องสมัย
ให้น้องสมัย
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ดีมีแห้ง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
แข็งแรง
แข็งแรง
สาธุ
สา
อ๋อ
ธุ
นั่นน่ะว่า
เนาะ
เออเอาบัดนี้เอาหับไปก่อนของเจ้าตัวนี้
แง่ๆๆมันเป็นจัน
โดย
เว้าก็ตั้งใจนี่ล่ะเฮ้ยแง่งๆๆให้กว่า
ครับไปก่อน
ถือดีๆถือดีๆ
เสียงมันก็จันห้อง
<laughs> เก็บไว้ดีๆเด้อ
โดยเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเด้
ถือไป
เก็บไว้ก่อน
อนี่เดี๋ยวของบ่เตียงพี่น้องเอ้ยนั่นโอ้เกือบเนาะ ครั้งแรกนี่บ่เตียงไล่มาประมาณ 3,000 หรือ 4,000 บาทนะประมาณนี้ว่าซั่นก็เงินกีบก็เป็นประมาณ2 ล้านนี่แหละ
โดย
แต่ว่านี่แหละเนาะมันก็
เพิ่น
คลาดเคลื่อนบ่เป็นหยัง
เพิ่มขึ้นเป็นจักรถก็อ้ายว่า
15เขาบ่เอาลงทางบ่บด15เอาลงใส่ทางนำ
15เลย ใส่ทางนำเนาะเขตทางนำ
เขาบ่ไล่เอาเงินเขาบ่ไล่เอาใครอยู่
<laughs>
ทางลงนี่ก็แม่น
ทางลงเพิ่นก็แปลงทางลงนะ
แปลงทางมาเลย
ลงเลยนะบ่แล้วก็เนาะ
แม่น ลดลงบ่ได้เด้
ลดลงบ่ได้
ลดลงบ่ได้
มันชันจังได๋
เพราะที่จริงมันต้องใช้ท่อแล้วก็ถมไปอีกเนาะจัง
แม่นๆ
อันนั้นพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็น15รถพี่น้องตก 3 ล้านพอดีเนาะ
แม่น 3 ล้านเป็นเงินบาทก็ประมาณ 6,000 บาท เนาะ 3 ล้าน
แม่นๆ <laughs> เอาก็บ่
ไว้ตัวนึง
หนึ่ง
จันมอบให้ทาง
ไอ้
บ่เตียงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสมทบกันเนาะ
สายกินเนาะเนาะ
คือกินเก่งแท้
หนาวซ้ำนุ่งเสื้อแขนสั้นแท้
9 8 9
บ่ระวังเป็นไอเด้อ <laughs>
40โอเคเนาะมาบัดนี้ของ ทั้งค่อยบัดนี้2 ล้านกีบเนาะกับ เป็นผู้ใหญ่ใจดี ภาคมาผ่านช่องทาง
น้ำ
เอ้ยบุญบ้านนาหรือว่าสาวบุญบ้านนาแหละเพิ่นบ่ประสงค์ออก้นามว่าซั่น
โอ โอ
เพิ่นอยู่ต่างประเทศเด้อ
้ โดย
เอากินน้ำก่อนลองคอแล้วพี่น้อง <laughs> เอาเตรียมลูกคอนะว่าแล้วกัน
<laughs> อืม โดยลืมถามเลยนี่กินข้าวกินน้ำกันหยังมื้อนี้
เป็นวัด ตำชั่วพุ่นถึงหุ่ง
ตำชั่วกระปุ้น
พอเป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะกลางเว้นเนาะ
ตอนเที่ยงแบบนี้ <laughs> เออ
เอาอีกละเอาบัดนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็แล้วกันเนาะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงผากมาผ่านช่องทางเอ้ยบุญบ้านนาหรือว่าสาวบุญบ้านนาแหละพี่น้องผากมาให้บ่เตียงมา เอาดินเข้าเฮือนน้องสายไหมเนาะ
ดินของไผ
ดินของเจ้าและเข้าเฮือนเจ้า
ดินของไผสั่งให้เฮานี่
ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ บ่แม่นของข่อยผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศเด้อ ฮะ บ่จันก็บ่แม่น
อันนี้ของบ่จันนี่
แม่นอันนี้ของบ่จันแต่บ่แม่นเงินบ่จันเด้อ เงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ
ของบ่จันคนหล่อ ของพ่อเตียงคนสวย
คนสวยโอ้ย บอกไปเลยๆ เอาอันนี้ก็บ่แม่นของพ่อเตียงเด้อของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศฝากเงินมาให้ ข่อยนี่มาเอาดินเข้าเฮือนเจ้าเด้อเอาให้อีหล่านี่ตั้งใจฝากขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่ซื้อเฮ็ดเฮือนให้น้องสมัย
ฟัง
พาให้พ่อเว้าดีกว่า
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
ขอบคุณขอบคุณเด้อ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ที่ฝากเงิน
ที่ฝากเงินให้น้องสมัย
ให้พ่อเตียง
ให้พ่อเตียง
มาซื้อดินเข้าเฮือน
ซื้อดินให้น้องสมัยเฮ็ดเฮือน
ซื้อดินเข้าเฮือน
ซื้อดินเข้าเฮือน
ให้น้องสายไหม
ให้น้องสายไหม
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
ขอให้ดีมีแฮง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
อายุมั่นขวัญยืน
ให้ให้ยืน
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
อายุ
อายุ
มัน
นั่น
ขวัญยืน
ขวัญยืน
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
สาธุ
สาธุ
พังไม่ต่อ
ยังยั่ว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 อยู่เอาบัดนี้ฮับไว้บัดฮับไว้
จะได้
ถ้าตั้งใจนะเว้าได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบางทีก็จะคิดลิ้นน้ำแน่
บ่เฮาเว้ายาวลืม
มันคล้ายว่า
ต้อง
สอนทีละคำ
ให้พ่อเก็บไว้เด้อ
เก็บไว้เก็บไว้ติดโควิดบ่จัก บ่ละจะติดโควิดบ่จัก
เก็บไว้โฮมไว้ ให้จ่ายเพิ่นเด้อ
แสนหนึ่งเจ้าให้คอย
โอ้ยเอาไปจ่ายค่าดินเจ้าจังสิมาให้ข่อยได้มันบ่พอเจ้านี่ นี่เอาไปจ่ายค่าดินเด้อ
ไอ้ที่นี้นะมวยโควิดอีกแล้ว
ไปซะโอเคละบัดนี้เนาะข่อยกลับป้าเด้อหั่น
มาพี่
อยากไอแห้งได้พี่น้องเอ้ยมาพี่สิไปไอบ่ไปหากบ่ มานั่งมานั่งก่อนมานั่งก่อน
สิไปหา
บ่นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนค่อยสิกลับเลย
เนาะ บ่ตีแล้วแหละพี่น้องขนาดบ่จันก็ยัง
เจ็บคออากาศเปลี่ยนเลย
เสียงมันมาดได้พี่น้อง
อย่าไปเฮ็ดเด้อเจ้า
เนาะ
ถ้าดึกของหวานอีกเดียวมันเสียงบ่ออกเลยแหละ
นี่กินน้ำตาล
ฮันเด
ยามกินน้ำอุ่นๆเนาะบ่ให้กินน้ำบ่ให้กินน้ำเย็นเด้อ
บ่ให้กินน้ำเย็นบ่ให้กินของหวานบ่ให้กินของเย็นนะ
โดย
เนาะ
ก็ประมาณอีกจักมื้ออ้ายสร้างเฮาสิมานี่
ก็ให้บ่เตียงตอบเป๊ะก็บ่ได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนน้องทงอีกว่าแม่นว่าเพิ่นสิแล้วมื้อไหลหั้นนะถ้าแม่นเอาเว้าง่ายๆก็คือถ้าแล้วเฮือนครัวน้องทงแล้ว ห้องน้ำก็แม่นว่ายิงตรงมาพี่เลยเนาะ เดี๋ยวพังเบิ่งก่อนเดี๋ยว ต้องถามช่าง
เนาะ
แม่น
ต้องขึ้นกับงานอยู่พุ่นนะ
เดี๋ยวไปถามช่างอีกที่นึงว่าให้ ถามเพิ่นว่าประมาณจักมื้อสิแล้วเฮือนน้องทงหั่นนะเนาะ ถ้าเพิ่นแล้วพุ่นก็มาพี่ บ่เตียงก็ยังสิลงอยู่เอาเงินไปจ่ายให้
กบไม้ถาเลย
แม่นอันน่ะให้ทางให้กบไม้ถ่าเพิ่น
จึงเดิมน่ะ
มาบัดนี้มาบัดนี้มาลาพ่อแม่พี่น้องดูค่อยกลับได้บัดนี้ค่อยกลับได้บัดนี้
ได้บัดนี้เนาะ
มาลาดูตั้งใจตั้งใจ
สบายดี
อันนี้บ่อยากได้เฮือนงามต้องเว้าดีๆนั่งดีๆนั่งนี่นั่งนี่เว้าดี
พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้น้องสมัย
ๆบ่ให้เว้า
กับพ่อเตียง
กับพ่อเตียง
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ขอตัวลาไปกันเด้อ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปพบ
กับพ่อกับพ่อเตียง channel อีกแล้ว
พ่อเตียง <laughs> มันเปิดคลิปแล้วนะไปพบไปพ้อกันมื้อใหม่เด้อมื้อนี้น้องสายไหมกับพ่อเตียงขอตัวลาไปก่อนว่าผมดู
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ไว้พบกันมื้อใหม่เด้อ
พ่อกับมือใหม่เด้อ
มื้อนี้
มื้อนี้
น้องสายไหม
น้องสายไหม
กับพ่อเตียง
กับพ่อเตียง
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีสบายดีพ่อบ๊ายบายเออ
ไปพี่น้อง
ไปพี่น้องเอ้ย
ก่อนบัดนี้
ก็โอเคนะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงสิขอโตวเดินทางกลับก่อนก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะฝากเงินผ่านมาช่องทางเอื้อบุญมานามาให้บ่เตียง เอาดินเข้าเฮือนน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยโอ้เกือบบ่แล้วเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็เอาเพิ่นขึ้นเต็มนี่ก็เป็น15รถครั้งแรกๆนะว่าประมาณ10รถก็พอพี่น้องเอ้ยมันคาดเคลื่อนเนาะเอาดินถมหันอีก เพราะว่าถ้าบ่ถมก็ ลดลงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาถมมันอีก2รถว่าซั่นรวมเป็น15รถก็3ล้านกีบหรือ 6,000 บาททั้งเบิดทั้งมวลเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเบิดทุกคู่ทุกคนและก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้บ่เตียงเอาดินเข้าเฮือนในมื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเจ้าให้มาสำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดขี้เดียดจังไรอย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อสาธุเนาะเบิดทุกคู่ทุกคนเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเนาะ